สวัสดีค่ะ
อยู่ไหนครับ
ไม่รู้จันทบุรี
ไม่รู้อยู่จันทบุรีอยู่ไหนครับ
ไม่รู้จันทบุรี
จันทบุรีหาดอะไร
ตา
หาดเจ้าหลาวนี่ครับ
และสระว่ายน้ำ
เดี๋ยวเราไปเล่นสระว่ายน้ำกันเห็นไหมทุกคน แดดยังแรงอยู่ โอเค
พ่อแล้วมันมีหอยไหมอ่ะ
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่มีหอย
เราไปเดินหาดเก็บหอยได้
เอาหรือไม่เอา
พ่อเจอจะเก็บหอย
อ้าวพาดูห้องห้องมีอะไรบ้างมีแค่นี้แหละ
มีหมี
มีเตียงมีหมีมีห้องน้ำ
ไม่เจอ
มีเท่านี้เลยเดี๋ยวไปเล่นน้ำเจอกันครับป้าย
จะ แล้วก็มีเบบี้ที
นี่เป็นวิธีแล้วก็จะแกะกล่องจุ่มด้วยเอาไปแกะกล่องจุ่มสิ
เร็วคนละจุ่มสัญญากันก่อนแม่จุ่มเอาสีชมพู
โอ้
กี่จุ่ม
ไม่ได้ชมพูมีอันเดียว
ฉันเอาม่วง เจ้าชมพู
เดี๋ยวตี้ เอา ไม่ได้แม่จุ๋มขอด้วยเราแบ่งกันคนละสองเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนแม่จุ๋มจะเอาสีชมพูใครจะเอาสีม่วง
เดี๋ยวจะเอาสีม่วงแชมอยากสลับกล่องกับแม่จุ๋ม
เอา
อ้าว อันนี้สุ่มมายังแกะมายังอ๋อยังโอเค
ยัง มา
พ่ออยากได้ตัวไหนเชมอยากได้สีม่วงตัวชื่อสีม่วง
เพราะว่าสีเขียวสวย
ตัวนี้จะสองตัวนี้
ได้คนละกี่จุ่มหนึ่งจุ่ม
ได้คนละสองจุ่ม
สองจุ่ม
แม่จุ๋มแกะก่อนจะไม่แกะเดี๋ยวไม่แกะ
เอา
จุ่มไหนมา
สลับกับแม่จุ๋มจะแม่จุ๋มถึงไม่
สีอะไรอ่ะ
ไม่บอกไม่รู้ไหน
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่มี ไม่ถ้าลูกแกะ
ไม่มีการ์ดอ่ะ
มีแอบดูด้วย
ไม่ดูด้วย
ใครชอบสีฟ้า
ไม่
นี่
ถึงแล้วครับจันทบุรีโบสถ์สีน้ำเงินที่แรก ตะดึงเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับเดี๋ยวเด็กไปว่ายน้ำกันต่อ
คุณลงศพค่ะ เขียนชื่อ เกิดวันที่เท่าไหร่คะ28 กุมภา
ต้องเขียน28 กุมภาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ28กพกไก่ จุดแล้วก็พอพาน
นี่แต่ลุงต้องให้โชว์ใช่ไหม
2
สองอะไร
2560ค่ะ
ตรงไหน
ตรงข้างหลังกันไปเลยลูก
นี่
ใช่ค่ะ
อะไร
2560
400%
เก่งมาก
ไม่มี
แล้วอะไรอีกคะ คุณให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เขียนสิเจ้ากรรมนายเวร
เขียน
อ่ะเขียนสะกดไป
ก็เอาก็ไม่เท่ากับ
เจ้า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 จานลูก กรรมกลลม
นี่
กไก่
ไก่แล้วเรือเหรอ
หัดเขียนเองดีมาก
รอเรือ รอเรือ มามะ
เจอ
นาย
นายอะไร
นายเขียนยังไง
เลขเก้า
นายเลข9ถูกแล้วครับ
ถ้านายก็คือเลข
<laughs> นายเลข9โอเคเชอร์ very good
เนี่ย
อ่ะ
อ่ะนายทำไมถึงช่วย
แม่อายนาย
นออายอนาย
นายอะไรต่อ
เวน วอเอนอเวน นายหมดหรือยังแม่จุ๋ม
เจ้ากรรมนายเวร อ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่
ไม่รู้
วันนี้วันที
วันนี้วันที่ 24 เมษา
่
สระเอมอมา สอสารา สระอายอยักษ์นอหนู2568โอเค
ไหนคะขอดูใบหน่อยค่ะแล้วหยอดตู้ลูก
อ่ะถูก่อนค่ะ
ฝาด้วย
สาธุก่อน
สาธุด้วยมาพนมมือสาธุก่อนสิสาธุ
สาธุ ต้องเชิญสาธุด้วย
ตาตุ
นี่จับสิ
ตาตุ
น้องเชอจับใบก่อนค่ะ
จับใบก่อนค่ะ
จับใบก่อนค่ะแล้วพนมมือสาธุ
ตาตุ
ไปหยอดค่ะ
เอามา
อันนู้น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 
ไม่จับตรงนี้ตรงนี้จับข้างบนตรงกลางน้อง ถูกไหมมาให้จุ๋มลูก นี่ใส่นี้ก็ได้ใส่
ใส่ตังไปด้วยใส่ซองไปด้วย
อ๋อชื่อใส่ตรงนี้เอาตังใส่ตู้
อ๋อตังใส่นู่น โอเค
เหงื่อแตกหัวล้าน
เอาพาไปดูเลย
เจ้าจะพาไปไหน
ไม่ถือแล้ว
ถือได้ถือได้ไม่เป็นไร
ไม่อยากถือ
แม่จะเคยแอบทำตก
แล้ว
เจ้าจะพาไปไหน
อะไรครับแค่ลมแล้วมันก็
เจ้าจะพาไปไหน
ไปเลยค่ะ อันนี้เราอยู่ที่ไหนนะลูก วั
วัดอะไรไม่รู้วัด
ดสีน้ำเงินค่ะ ที่ ที่นี่ที่ไหน
ไม่รู้
อะไรกันครับคุณสองคนนะครับ
แจ็คอีกนับดีๆมีกี่ลูก
ไหนตรงพูดเลย
นับที่กี่ลูก เราแปะ
สา
อ่ะไปไหว้พระกับแม่จุ๋ม
ไปไหว้พระก่อน
แม่จะถ่ายคลิปเต็งไป ไปค่ะตามแม่จุ๋มไปค่ะ
แต่เอาขาไป
นั่งกับแม่จุ๋มเลยค่ะไหว้พระเลยค่ะ
นั่งกับแม่จุ๋มไหว้พระกันมาเข้าไหว้ด้วยครับ แซมเชิญมานั่ง นั่งลง มาลงไปกันแม่จุ๋ม โอเคค่ะตามแม่จุ๋ม สอง สาม สาม
ใครมีเหรียญบ้าง แชมป์เชิญใครมีเหรียญ
ทีละคนไปหาแม่จุ๋มโชว์ก่อน
หมู ทำบุญต่างๆน้องเป็นทหารจากจันทบุรีนะครับ
เดี๋ยวอีกรูปหนึ่ง
เอาดีๆ
ท่านที่จะร่วมกองบุญต่างๆที่ได้มีการถวายสังฆทานหรือว่าถวายพระเครื่องรถตู้ทางเข้าก็เปิด
โอเค ไป พี่แชมป์พี่เชอไปเร็ว
แชมป์มา
ที่โต๊ะจำหน่ายกระเบื้อง
พี่แชมป์คนเดียวก็ได้
แผ่นละ100 อันนี้เป็นโครงการซื้อ
พี่แชมป์คน
เต็มที่เลย
รถตู้
นะ
ถวายวัดป่าหนองบัวเพื่อให้วัดได้ใช้ในปี
ตีเลยตีแรงๆ เป้าแรงๆ
ของพระสงฆ์และญาติทาง
ไปสิ
พุทธศาสนา
จับมือแม่ก็ได้จับมือแม่
ท่านที่มีศรัทธาเชิญนะครับ
ช่วยกัน
บริจาค
ช่วยกัน
100รับคุณแผนรุ่น โบสถ์สีน้ำเงินหรือว่าคุณแผน
แค่นี้ป้าแชมป์ไปกับพ่อ
วัดทั่วหน้าท่านที่มีโอกาสร่วม ทำบุญกันไว้สุโขโพธิสัตว์
เก่งมาก
บุญประโยชน์การสร้างบุญนั้นย่อมนำมาด้วยความสุข
เจ้าหยอดเหรอ นี่ไงพี่แชมป์หยอดแล้ว
พี่แชมป์หยอดแล้ว
เชิญนะครับ
หยอดไปแล้วลูก
ร่วมทำบุญกันที่ศาลประมาณด้านนี้
อยากให้ยายอุ้ม เลย
หรือจะติดทองคณะกองการกุศลนี้เป็นกุศลด้วยกัน
ให้ยายอุ้มดูเหรอ ให้ยายอุ้ม
ดอกไม้ธูปเทียนทองพร้อมด้วยผ้าสามสีเชิญที่กองการกุศลทิศตะวันตก
อยาก
เก่งมาก
เชิญนะครับ
มีอีกมีอีก
รับใส่แค่คนในชุดละ100 บาทมีการให้ด้วยเชิญเพราะว่า
เอ้าทำไมข้างไม่มี
ฉันได้สีชมพูจะเกิดวันอังคารหอนี่รอบสีเลยสี
แม่จุ๋มวันจันทร์สีอะไรนะ
วัน
เหลือง
แม่หยอดตังค์
อาทิตย์
แล้วแม่จุ๋มวันอาทิตย์สีอะไรนะ
แล้ว
มันเจอตัวเองจำไม่ได้เลยวันจันทร์
พี่แชมป์วางค่ะ วางเธอพา
มาแม่จุ๋มพาไป
อาแม่จุ๋มพาไป
ไม่เอาจะรอพี่แสง
เอาแล้วพี่แชมป์พี่แชมป์
เอาวางไว้ก่อนนะงั้นวางไว้ก่อน
เอามือออกก่อน โอเค
อยากได้ตรง
มาถือ
ไปถือมาค่อยๆ
ไม่ มันมีม่วงด้วยนะกลัวโม
เอา
ไม่ร้อนลูกจับตรงนั้นไม่ร้อนลูกไป
ไม่มี
ไม่พี่
ไป
ค่อยๆถือเดี๋ยวดาบค่อยๆถือ
แจมบอกกลัว
เอาไป
ไป
ให้ลุงฟุกอุ้มน้องเชอ
ไม่
ทำอะไรกันเหรอ
นี่ไงรอยเทียน
ลอย ลอยเทียน
แล้วหนูจะถึงยังไงล่ะเธอ
อุ้มสิครับอุ้มสิครับ อุ้มสิครับ
ถึงแล้วลูก
จะปิดทองด้านโบสถ์ด้านหน้าก็เชิญด้านล่างกัน
อ่ะเตรียมตัวหนึ่งสอง
อุ้มค้างไว้อุ้มค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
ส่วนท่านที่กองการกุศลนี้โบสถ์สีน้ำเงินนะครับเป็นปกครองสีน้ำ
เอาจมน้ำเลยบอกค่อยๆวาง
โบสถ์
บอกค่อยๆวาง
จมเลยหรือ
ไป
เฮ้ยมาวนกลับมาอีกแล้ว
วนมาอีกรอบแล้วอ่ะ
บอกให้ปล่อย
อ๋อเขาทำน้ำวนเนาะ เอาปลามาเลี้ยงได้
เอาปลาไปเลี้ยงได้ลูกน้ำวน
เอาปลามาเลี้ยงได้
เชื้อ เรามาแล้ว
เชิญเอาใหม่ไหมล่ะเอาอีกอันหนึ่งไหมให้ไม่ดับอีกอันหนึ่งเอาไหม
ดับทุกคนเหรอแม่คนเดียว
จับ
จะ เธอเอา
เดเด เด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  เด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 
เอาหนวดไปไว้ตรงนู้นเอามาไว้
เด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 ไปไหนครับ อุ้ยขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยใบหนึ่งเชิญไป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 แล้วลุยลุยลุย
ฝากดูแลน้องด้วยนะ
บอฮัก พี่แชมป์ก็เล่นด้วย พี่แชมป์ถ่ายก็โอ้ยใจหายแวบลงมาดีกว่า ลิงน้อยเดินไปตามสิป้าแชมป์พาน้องไปพร้อม
พออันนี้เลิกมากอันนี้จะหายไม่ถึงแน่นอน
เชอ ไปตาม
พ่ออันนี้จะหายไม่ถึงแน่นอนที่จะต้องใส่ชูซี่
ลุงก้อน โอ้ยขี้โม้แท้ตอนนี้อยู่ไหน
อันนี้ลึกมาก
อันนี้ลึกมากเล่นนู้นก่อนเล่นตื้นๆก่อน
ตื้นมาก
ตอนนี้อยู่จันทบุรีนะครับอยู่ที่โรงแรม
แต่เราจับน้ำ
อะไรนะแชมป์ซีโคโค่ ก็คือสระว่ายน้ำ
โอ้ย
เราจะติดทะเลเลยอย่างนี้ ไปตามสิเดินไปตามสิลูกอันนี้ห้องพักเราครับ แล้วก็ตรงนี้ของเราทั้งหมด3ห้องเอาไปตามสิลูกปะ โอเคตอนนี้ล้างตัวแล้วครับ เตรียมเล่นน้ำจ้า
โอ้ย
วางเลย
ซองผมหายไปดิ
ไหนใครมัดหนังยางเองยกมือขึ้น
มัดเอง
มัดจริงเปล่า
จริง
จะเชื่อได้ไหมเนาะไหนดูเขาดูหน่อย
พ่อแจ็คก็จะว่ายน้ำสระนี้สิ
ไหน
ดูสระนี้
เชิญเล่นสระเล็กก่อนนะ
พ่อแจ็คแต่พ่อมาดูสระนี้ก่อนเถอะ
ลึกไหม
น้ำมันนี่น้ำฉัน
ลงสระเล็กก่อน ลงสระเล็กก่อนจ้า
ทำไม
วอร์มก่อนวอร์มก่อน
แจ็คน้ำอุ่นกับน้ำร้อนเลย
โอ้ ถ้างั้นเล่นได้นานสิ เชอถ้างั้นเล่นได้นานไหม
น้ำอุ่น
เดี๋ยววันนี้เด็กๆเขาจะจับกล้องแล้วก็ดำน้ำกันเองนะครับ ใช่ไหม
โอ้โหเนี่ยขาถึง
ขาถึง
โอ้ยเธอเกือบจมอันนี้ลึกอยู่นะ เธอมาอยู่ตรงนี้แล้วแข่งว่ายน้ำกัน
อ้าว เปลี่ยนกล้องแล้วทุกคนเชอ
ว่ายน้ำฝั่งนี้
เขาจะจับกล้องกันเองเชอลบ
ไปติดตรงนู้น
เดี๋ยวกล้องก่อน เดี๋ยวกล้อง จับเองไม่จมน้ำไม่เชื่อให้ลุงก้อนจับได้ไม่จม
ลอยได้ ใส่ก่อน นะ ไม่ลง นี่นะหนึ่งสองสาม
เอาไหนกล้องเห็นใครบ้างเนี่ย ไหนเห็นใครบ้าง ผ่านไปแล้วชั่วโมงหนึ่งยังลูก ผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมงยังเล่นกันอยู่เลยจ้าจะมืดแล้วครับ
จากการโดดน้ำ
แต่ หนึ่งสองสาม มีเด็กโชว์ตูดด้วย เด็กเล่นน้ำส่งพ่อหามุมถ่ายรูปครับพ่อจะไปตรงนู้น ไปที่โขดหินตรงนู้นแล้วก็ถ่ายรูปมุมนู้นกัน เสียดายพระอาทิตย์ไม่ตกตรงนี้ ส่วนนี้ห้องพักของเรานะครับ หลังนี้แล้วก็หลังนู้นเรามาทั้งหมด9คนเลยจองไป3ห้อง เดี๋ยวเจอกันที่ร้านอาหารครับเดี๋ยวไปกินอาหารกันดูซิอาหารจันทบุรีมีอะไรบ้าง ว่ายน้ำเสร็จแล้วจ้า มาร้านอาหารแล้วครับนี่ชอบพ่อชอบเมนูนี้มากเลย เมนูอะไรนะหาเมนูให้ดูก่อนชอบเมนูนี้มาก เมนูกุ้งเจ้าชู้ กระพงหลายใจโอ้โห น่าสนใจมากไปเดี๋ยวไปสั่งอาหารกันครับนี่นั่นไง มาเร็ว สิ่งแรกที่เข้าร้านอาหารคือดูไอติม
เพราะว่ามากินไอติม
มากินไอติม มีไอติมมาไหลสตรอเบอรี่
มีมะนาว
มีมะนาวมะม่วงเลมอนมีเลมอน
แล้วพ่อกินอะไร
เชอเอาอะไรพ่อไม่เอา
มะนาว
โอเค
มะนาว
ถ้ากินข้าวเยอะถึงจะได้กินนะกินข้าวน้อยอดจ้าโอเค
จะกินให้หมด
โอเค
ครับ
โอเคไหมวันนี้ตามสัญญาคืออะไรถ้ากินเยอะจะได้อะไร
กินไอติม
โอเคอันนี้เมนูจุ้งมาแล้วครับเมนูกุ้งเจ้าชู้ เอ้ยไม่ใช่กุ้งเจ้าชู้คือซอสมะขามยังไม่มาโอเค อันนี้ กินข้าวผัดไปแล้วครึ่งจานต่อจานสอง เดี๋ยวมาดูซิจะกินไอติมเยอะแค่ไหนลองร้อนเป่าก่อนดู
กินหมดนั่นเลย
ตอนนี้ อยู่ริมน้ำน้ำอะไรแก เขื่อนอะไรก็ไม่รู้รู้ว่าริมน้ำ
ลืมทำการบ้านมา
ลืมทำการบ้านมารู้ว่าเรือริมน้ำอย่างเดียวอะไรริมน้ำไม่รู้
ก็ไม่รู้อ่ะ ได้
กัดได้กัดไหมกัดเข้าไป กินผัก ฟันหลอเหรอกัดกว้างอีกหน่อยสิลูก ดึงนานแล้ว
ขม
ขมไม่ขมหรอกทอดมันกุ้งมาแล้วแล้วก็เมนูที่ลอยคอกุ้งเจ้าชู้มันคือกุ้ง ทอดราดซอสมะขามใช่ปะ โอเคเจอกันพรุ่งนี้ครับพัทยาเจอกันบ๊ายบุยโอเคสวัสดีครับตอนเช้าแล้วแชมป์อยู่ไหน
อ่านว่าโลมาดอลฟิน
โลมาดอลฟินเราอยู่ที่จันทบุรีนะครับโลกของโลมาไทยมาดูโชว์โลมาสีชมพูใช่ไหม โอเค
พ่อไม่วนรถกลับอย่าเห็นแล้ว
เห็นโลมาชมพูแล้วแชมเปญบอกให้วนรถกลับ
แล้วทำไมพ่อไม่วนรถกลับ
จัดการสักทีดีไหมนะ
โลกของโลมา
แล้วดูทรงผม อาบน้ำยัง
เอาแล้ว
จริงป่ะ อาบน้ำจริงหรือเปล่าอาบน้ำคนที่สี่ด้วย
จี
อาบคนสุดท้ายเลย
ใหญ่คนละ 130
อ้าวเด็ก80 บาทผู้ใหญ่คนละ130แล้วก็ห่างบัตรเอาไปลดในคาเฟ่ข้างในได้ปะ
เขาแสดงเป็นนะ มามันเป็นทะเล
เป็นทะเลใช่ต้องเป็นน้ำทะเลสิลูก
เขาก็เอาอันนั้นมากั้น
ใช่เชอยังไม่ได้สวัสดีเลย สวัสดีค่ะโอ้โหสวยมาก
พ่อสงสัย
เราเข้าทางไหนอะเข้าทางนี้ได้ไหม โอเคเหมือนปากจะอยู่ปากกงกลาง
พ่อจะสงสัยว่าเขาไปแต่งน้ำทะเลมา
ใช่ อ๋อไปเดินเล่นก่อนโอเครอครึ่งชั่วโมงอันนี้อ๋อดูโชว์ตรงนี้ อ๋อมีถ่ายรูปด้วย นี่เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันครับ
โลมายังไม่มาเหรอ
เราไปเดินรอก่อนยังไม่ถึงเวลาโชว์
เขาขังโลมาอยู่เหรอ
ใช่เวลาโชว์ แชมป์เชอมีไอติมด้วยเอาไหม กินไหม มีมะนาวด้วย
แม่ให้กินไหม
มะนาวเอาไหม
ให้แม่ให้กินไหม
ให้กินข้าวมาแล้วนี่ ทุกคนแชมเปญถามว่านี้คืออะไร เงาะ พ่อบอกแงะ ในนี้ก็จะมีว่ายน้ำโลมานะครับถ่ายรูปปลาโลมาให้อาหาร กวางร้านอาหาร คอฟฟี่ปะ ไปดูกันมาครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยเที่ยวจันทบุรีเลย บ่ออะไรอะแชม เอาไว้เปลี่ยนน้ำโลมาปะ ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ ปะ กินไอติมซะแล้ว ตื่นเช้ามากินอะไรขนมปังกับนมใช่ไหม
แล้วก็ไอติม
ก็ไอติมโอเคเธอบอกให้ไปดูแม่แม่ทำอะไรเนาะ
แม่
แม่ถ่ายหอยแม่ทำแบบนี้ แม่ถ่ายเปลือกหอยแบบนี้
ไม่แล้วแม่ก็ทำ
เชอบอกแม่สิเมื่อไหร่แม่จะโต
เมื่อไรแม่จะโตฮะ
เมื่อไหร่แม่จะโตฮะ
มังคุด
ไม่ใช่มังคุด
รู้ไหมภาษาอังกฤษบางคนเรียกอะไร
มังขุน
ไม่ใช่มังคุด
ภาษาไทยเรียกว่า
มังคุด
ภาษาอังกฤษ
หนังคุด
มังคุดทำไมมันเหมือนกันน่ะ อ้าวเด็กๆมีป้อนนมนะลูกป้อนนมปลาคาร์ฟ แล้วก็มีปลาหมอทะเลยักษ์ ปลาหมอทะเลกินได้แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูเลี้ยงด้วย พี่ผู้ฉี่และอึหมา เอาแต่ว่าเขาให้สัตว์เข้ามาสิ นี่ครับ Happy Zone ตอนนี้เราเดินเล่นครึ่งชั่วโมงรอปลาโลมาโชว์ เขาถ่ายของเขาแล้ว หอยลูกมันหิน เอาปูนทำ ถ้าหมดนี่เป็นเปลือกหอยนะหอยสูญพันธุ์ หอยสูญพันธุ์แน่ๆใช่เป็นก้อนหิน
แล้วก็เห็น หอย
นึกว่าหอย ปลาหมอปะไปดูกัน
อยากดู
แต่ใจชอบอย่างนี้เนาะ มันดูธรรมดาดูบ้านๆดี เชิญลูกมากับตากับยายรอบนี้ตากับยายพามาเที่ยวจันทบุรี วันนี้เป็นวันแรกที่เธอใส่เสื้อตัวเองใช่ไหมลูก
ดูสีหอยจก
ปกติใส่แต่เสื้อพี่
เก็บหอยไป พ่อเก็บหอยเลย
โอ้ยหอยหิน ชมฟรีปลากระพงยักษ์ปลาหมอ โอ้แชมป์ห้ามเอามือลงไปอย่างนี้นะลูก โอเคไหมห้ามเอามือลงนะ มันฟึบ
เห็นมีเลย
มันจะฟึบอย่างนี้นะลูก นี่ ตัวนี้แหละที่เรากินกันลูก เชอ
นั่น
เอาไปทอดหรือเอาไปนึ่งลูก ให้ตาตีทำให้
ปลาเก๋า
มาแล้วครับ ปลาหมอทะเล ยักษ์ ตักปั่นที่มีเวลา โอ้ เชอไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ โอ้ย
ปลาบึกเหรอ
จะเทียบยังไงดีอ่ะ
อ๋อ ใหญ่มาก
โอ้ ทุกคนเห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวไปซื้ออาหารมาให้ก่อนมันตัวใหญ่มากพ่อไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะจริงๆก็รู้ว่าใหญ่นะแต่ว่าไม่คิดถึงขั้นนี้ พ่อก็นึกว่ามันจะใหญ่กว่าหม้อไฟที่เรากินหน่อยนี่มันตัวเท่าแชมป์นะ ใหญ่กว่าแชมป์อีกเพราะว่า ใหญ่กว่าลูก ตกไปปลากินเลยเด้อ
ปลาเข็ม
ไปดูกันเราจะให้ตรงไหนดี
ตรงนี้เหรอ
คนสีเขียวชื่อเชอเปน คนใส่เสื้อสีแดงคือแชมเปญ
ดูมีแต่ปลาเข็มอ่ะ
แต่น้ำมันเหม็นนะ
จริง
แต่น้ำมันเหม็นเนาะ น้ำเหม็นแท้ อันนี้คือราคา100 บาทประมาณจากสายตา2 โหลได้ไหม
2 โลเหรอ
2 โหล20 ตัว
ไม่เขาใส่เป็นกล่องมาให้อะ
โอ้เนี่ยประมาณ20 ตัวเนี่ยดูจากสายตาแล้วเยอะมาตักลุยโยนเลย
ตาสี
ตาตีใส่ถุงมือแล้วนี่
ไม่มา
มันอิ่มหรือเปล่าเรียกก่อน แชมป์เต้นเรียกปลาก่อนลูก
แต่กดอีกกด
เต้นเรียกปลาก่อน เห็นหางแล้วเห็นหางไวๆแล้ว อุ้ยอุ้ย
ทำไมพ่อตกใจอย่างนั้นล่ะ
อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่
เขาดูนะ
ไม่คิดว่าจะใหญ่เอาตรงล่มๆ เอาตรงล่มๆตัก
อ๋อตุ่มใหญ่
เอาล่มๆตรงนี้
เมื่อกี้แค่ทำดู
แชมป์มาเร็ว แชมป์เชิญมา โอ้มันใหญ่ไปไหม มาแล้วแกตักให้3-4 ตัว เอาล่มๆ3-4ตัว ใช่ใช่ นั่นแหละปับ โอ้โห
โอ้ my god
แชมป์เชออยากว่ายน้ำไม่ใช่เหรอลูก
ใช่แต่ไม่ว่าช่วยอะไรนะ
โอ้พ่อก็ไม่ช่วย ตกไปพ่อก็ไม่ช่วยแล้ว โอ้ใหญ่จริง
รับแรงมาก มีหลายตัวเหรอ แม่ตาลองให้ตรงนี้ แม่ให้ข้างหลังหน่อย
มาแล้วเชอฝั่งโอ้ว่ายน้ำเร็วมากเลยเนี่ย
ฮะ
นี่
มันกินแล้วเหรอ
ตักมาฝั่งนี้ดีกว่าเห็นชัดกว่า ตัวใหญ่แต่ผิวโอ้โห โอ้ขออีกทีได้ไหม
ปลาเก๋าเหรอ
ถ่ายไม่ทันอ่ะ
ปลาเก๋าเหรอ
ขออีกที มันรอแล้ว ตัวนี้ตัวเล็ก
พ่อ ดูมันมีลายด้วย
เห็นแล้วตรงนี้เห็นแล้วเป็นแดด แต่อยากได้จังหวะมันตะคุบปุ๊บขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้
แล้วน้ำมันนิ่งก่อนไหม
ได้เลย ครับ
ฝั่งนี้สิ มันมีเยอะกว่าเดิม
ไหน เยอะกว่านี้มาฝั่งนี้แล้วลูก นู่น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 โอ้ตื่นตาตื่นใจก็ให้อาหารปลา ถีบโลมาไหม แม่ไม่กล้าถีบโลมาแล้วตอนแรกจะปั่นเรือ
จะไม่แล้ว จะไม่อยากปั่นเรือ
ถ้าเกิดเนี้ยไปอยู่ในสวนสัตว์อื่นตักว่าถังเท่าไหร่
พ่อแจ๊ค
น่าจะ250 350เนาะ
ปั่น
น่าจะตัว
พ่อก็ไม่ปั่นแล้วอ๋อน่าจะเป็นตัวละ50อันนี้ถือว่าได้เยอะนะ
ไม่แล้ว
โอ้ย ตัวเดียวตักตัวนี้รอแล้ว
ให้ยายไปซื้อร้อยนึงมาปั๊ม
ตัวเดียวอิ่มหลายวันเลยเนี่ย
แม่เอาถุงมือมาใส่เลย
อิ่มนานเลยนะ ตัวเดียวอิ่มนานเลยนะ
เอาผักมาใส่มาพ่อมากับแม่แหละ
นี่พอเดินมาฝั่งนี้จะได้เห็นบรรยากาศครับ อันนี้มีปั่นเรือด้วยนะตอนแรกจะปั่นเรือแต่ว่าตักให้อาหารปลาแล้วไม่กล้าปั่นแล้วปลาตัวใหญ่มาก พ่อ หนึ่ง สอง สาม นี่ตัวเบลเลอร์ครับมาฝั่งนี้ดีกว่าเห็นชัด พ่อเลยถามพ่อ โอเค
ได้ที่ไหนบ้าง bonus point มีให้คุณ หนึ่งถ่ายรูปกับโลมาสีชมพูได้3,000แต้มถ่ายรูปกับโลมาสวัสดีฮัลโหล้
มาแล ว
สวัสดีครับ
พี่แฟนมาเลยไป
Was born มาแล้ว มาโชว์ body โชว์หล่อและโชว์ตัวกันนะครับ Everyone Dolphin Jumping Take a seat on the podium, please. Welcome, everybody. พร้อม กระโดด Hand signal เอา ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เรา หนูน้อยอารมณ์ดีใครก็พบเห็นหัวพอดี
ไม่โดน ไม่กลัวไม่โดนน้ำ
ไม่โดนน้ำนี่สีชมพูครับ
คุณสารค่ะเป็นพี่สาวจะขึ้นมาร้องเพลง Happy Birthday ให้กับน้องๆและผู้ชมที่นั่งอยู่ช่วยกันร้องเพลงด้วยนะคะ มีท่านใดซื้อ1แอค100ยังไม่ได้ชำระ